ไปรับโน้ตบุ๊กใหม่กันค่ะ คือมันเจ๋งว่ามันช่วยแบบคิดสคริปต์เราได้เลย คือรู้จักเฉยเลยอ่ะ เอาเครื่องนี้แหละ
Khungkhing มาเลือกช็อปที่ BaNANA นะคะ
พอมาซื้อที่หน้าร้านมีลดเพิ่มตั้ง 2,000 มีโน้ตบุ๊กให้เลือกเยอะมาก เดินช็อปเพลินเลย
ตัวนี้นะคะ Intel Core Ultra Windows 11 มี AI ในตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวไปแกะที่บ้านกัน นี่ค่ะ
HP Pavilion 16 รุ่นใหม่ล่าสุดเลย
เครื่องนี้ทำงานหลายโปรแกรมพร้อมกันได้สบายมาก ก่อนหน้านี้คือทำงานอยู่ใช่ไหม แล้วแบบคอมมันค้างอ่ะ มันก็มีผลต่องานเรานะ โดยเฉพาะสายคอนเทนต์บางทีอ่ะมีไอเดียอยู่ แล้วแบบทำงานไปมันสะดุดอ่ะ มันก็ทำให้เราแบบไม่อยากทำต่อแล้วอะแต่เครื่องนี้ทำงานหนักก็ยังลื่นสบายอยู่ เพราะ CPU ที่เขาให้มาคือแบบแรงมาก แล้วยังมี Copilot บน Windows 11 ช่วยคิดไอเดีย ช่วยสรุปงาน Khungkhing ตัดต่อไปเปิด Copilot ไปเครื่องก็ยังแบบลื่นสบายอะ
ดีไซน์ก็บางเบา เครื่องสวยเลย จอ 16 นิ้ว สีชัดเต็มตา จะทำคอนเทนต์หรือเรียนก็ work หมดเลยค่ะ
ตอนนี้มีโปรจาก BaNANA แจ้งโค้ด BNINTAI ลดเพิ่ม 2,000 บาท Microsoft Office ราคาพิเศษ 1,890 บาท เทรดได้สูงสุด 3 เครื่อง ผ่อนได้ไม่ใช้บัตรสูงสุด 48 เดือนเลย
โน้ตบุ๊กที่ไม่ toxic มีอยู่จริง HP Pavilion 16 รุ่นนี้เลย CPU Intel Windows 11 ที่ BaNANA ทุกสาขานะคะ อย่าลืมแจ้งโค้ดนะ